ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพามาทำเป็นต้นแบบนะคะ ในส่วนของ portfolio ของโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็น Google Site ที่รวบรวมผลงานของบุคลากรคุณครูที่โรงเรียนนะคะ ก็จะรวบรวมผลงานของคุณครูทั้งโรงเรียนนะคะ เป็นแหล่งเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ในส่วนของงานวิชาการหรืองานอื่นๆของคุณครูแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ ในส่วนของ Kru-onnz นะคะ ที่เป็น อีบุ๊กก็จะเป็นพวกสื่อนวัตกรรมแผนการสอนนะคะ ที่คุณครูได้จัดทำขึ้นมาในส่วนของ AnyFlip นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บผลงานนะคะของคุณครูในการออกแบบสื่อต่างๆ ก็จะเน้นไปที่ อีบุ๊กนะคะ อันนี้ก็เป็นแหล่งเก็บข้อมูลอีกประเภทหนึ่งนะคะ ในส่วนของ Portfolio ที่เป็น Google Site ของคุณครู อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการ เรียนรู้นะคะ หรือเป็นห้องเรียนของคุณครูแต่ละท่านนะคะ เอาไว้เป็นสื่อรวบรวมผลงานของคุณครูแต่ละท่านอีกหนึ่งช่องทางนะคะ หรือจะเป็น YouTube นะคะ เป็นเพจที่คุณครูนำเสนอผลงานของแต่ละท่าน อันนี้ก็เอามาเชื่อมโยงได้อีกนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของเพจ Facebook นะคะของคุณครูก็สามารถนำมาเชื่อมได้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการเก็บชิ้นงานนะคะ ให้ท่านฝ่ายบริหารได้ตรวจสอบนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวบรวมนะคะ จะเป็นสื่อนวัตกรรมเป็นห้องเรียนนะคะ ที่คุณครูรวบรวมไว้แล้วก็สามารถให้เด็กๆมาเข้าเรียนได้ประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนจะนำไปใช้งานนะคะ ในส่วนของการสร้างเทมเพลตไว้เป็นต้นฉบับนะคะ เราสามารถ ทำการสร้างต้นแบบนะคะ แล้วก็ให้คุณครูหรือโรงเรียนอื่นนำไปปรับใช้ แล้วก็ให้เหมาะสมกับบริบทโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ ในส่วนของต้นฉบับนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ ที่จะต้องเป็นต้นแบบนะคะ วิธีการก็จะมีอยู่สองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือให้ตั้งค่าแชร์ที่ Google Site นะคะ ซึ่งเดี๋ยว Kru-onnz วันนี้ก็จะ ทำสำเนาไว้นะคะ เพราะว่าต้นฉบับ Kru-onnz จะไม่แชร์นะคะ Kru-onnz จะทำสำเนาไว้อีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็จะแชร์ตัวนี้ออกนะคะ วิธีการก็คือเราจะมาที่ตัวไซต์ของงานนะคะ Google Site ที่เก็บไซต์ไว้นะคะ ก็จะไปที่เมนูสามจุดนะคะ ก็จะเป็นรูป คนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะคะ ก็กดที่เครื่องหมายแชร์นะคะ การแชร์เทมเพลตแบบนี้นะคะ จะต้องใส่อีเมลของคนที่เราจะแชร์ไปนะคะ ไม่สามารถใช้การ Copy ได้นะคะ ผู้ที่เป็นต้นแบบนะคะ ต้นฉบับจะต้องคลิกเพื่อที่จะเปิดสิทธิ์ให้ทุกคนเข้ามานะคะ เป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการที่จะแชร์นะคะ เราก็มาใส่เมลตรงนี้นะคะ ว่าเราจะแชร์ให้ใครนะคะ ก็เลือกเมลที่เราจะทำการแชร์ได้นะคะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ คือการแชร์ด้วยวิธีนี้นะคะ แล้วก็คลิกส่งไปนะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็จะไปเปิดที่ตัวไซต์ได้เลยนะคะ ที่ Google Site นะคะ อันนี้คือเมนูที่เราสามารถเข้าไปแก้ไขงานปกติ ตรงเมนูด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเมนูรูปคนนะคะ เหมือนกันก็คือการตั้งค่าแชร์นะคะ ก็คลิกที่รูปคนบวกนะคะ ก็จะเป็นเมนูเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เมนูนี้ก็จะต้องตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ คือทุกคนที่มีลิงก์แล้วก็เปิดสาธารณะ ในส่วนของผู้คนที่เราจะทำการแชร์ เราก็เลือกเมลนะคะ ที่เราจะทำการแชร์ ดังนั้นท่านใดที่จะทำการขอคัดลอกเทมเพลตนี้ก็ต้องส่งเมลมาให้ Editor นะคะ เพื่อ Editor ที่เป็นเจ้าของก็จะทำการ add เมลเข้ามานะคะ พอเรา add เมลเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการส่งนะคะ เดี๋ยวเทมเพลตตัวนี้ก็จะไปส่งที่เมลที่แจ้งเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ อันนี้คือเมลของ Kru-onnz อีกอันหนึ่งนะคะ ที่ได้ส่งมาเมื่อกี้นะคะ ก็วิธีการก็ไปเช็คที่เมลได้เลยนะคะ ว่ามีอีเมลเข้ามาให้เราตอบรับหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเช็คกันนะคะ ก็จะมีอีเมลที่ส่งมาแล้วนะคะ อันนี้ความทดสอบให้แล้วนะคะ ก็จะมีเมลที่เจ้าของต้นฉบับส่งมาให้นะคะ เราก็ทำการเปิดเมลตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการนะคะ เปิดไฟล์ Google Site ที่เจ้าของได้ส่งมาให้นะคะ นี่ก็จะเป็นเทมเพลตที่ตั้งค่าแชร์ไว้ให้แล้วนะคะ เราก็ทำการเปิดได้เลยนะคะ หรือจะคลิกที่คำว่าเปิดก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทมเพลตที่เป็นของเจ้าของเขาเลยนะ ถามถามว่าถ้าเราแก้ไขตอนนี้ก็จะเป็นการไปแก้ไขงานต้นฉบับของเจ้าของนะคะ ซึ่งเราจะไม่ทำการแก้ไขเลยนะคะ เราจะทำการคัดลอกนะคะ โดยให้คุณครูที่จะทำการคัดลอกนะคะ ไปที่เมนูนะคะ ขวามือข้างบนนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์สามจุดนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าทำสำเนานะคะ เราจะใช้คำว่าทำสำเนา เนื่องจากว่าถ้าเราเข้าไปแก้ไขเลย มันจะเป็นการเข้าไปแก้ไขต้นฉบับของเขา ซึ่งก็จะเลอะเทอะ ซึ่งเราก็จะไม่ทำนะคะ เราจะคลิกที่เขาทำสำเนานะคะ ระบบจะทำการคัดลอกทุกอย่างนะคะ ในเว็บไซต์นี้ที่เป็นเทมเพลตมาไว้ที่ Google Drive ของเมลที่เราเปิดไว้ตอนนี้นะคะ ก็คือเมลขององค์กรนะคะ ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ พอเขาทำเสร็จนะคะ เราก็จะไปเปิดดูที่ Google Drive ของเรานะคะ เดี๋ยวไปเปิดดูได้เลย ก็มาที่ เก้า จุดนะคะ แล้วก็มาที่ เป็นแอปพลิเคชันที่เขียนว่า Site นะคะ นี่คือที่ที่เราไปนำมาของเขานะคะ ซึ่งถ้าเราแก้ตรงนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นต้นฉบับของเขานะคะ ซึ่ง เราต้องมาดูตรงนี้นะคะ ซึ่งเทมเพลตตรงนี้เขาจะบอกว่าเป็นสำเนาของเทมเพลตอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะล็อกแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทางเว็บไซต์ให้คุณตกลง เดี๋ยวเขาจะทำการทำสำเนาจากต้นฉบับมาไว้นะคะ ใน Google Site เราเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีอันหนึ่งขึ้นมานะคะ เนี่ยก็จะเขียนว่าสำเนานะคะ ตรงสำเนาเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ดังนั้นถ้าไม่ให้เป็นการสับสนนะคะ ให้คุณครูที่ได้ไฟล์ตัวนี้มาให้ทำการนำต้นฉบับเนี่ยออกได้เลยนะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะ ทีนี้เราจะมาแก้ไขตรงที่เป็นไฟล์ที่ชื่อว่าสำเนานะคะ ทีนี้ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้เลย เพราะว่า อันนี้จะเป็นของที่ที่อยู่ในเมลเราแล้วนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้เลย เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ก็จะเป็นเทมเพลตนะคะ ของโรงเรียนอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ตกลง ทีนี้ถ้าในกรณีที่จะทำการแก้ไขนะคะ เราก็คลิกเปิดไซต์นี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ เปลี่ยนชื่อข้อมูลนะคะ ตามที่เราจะ พัฒนากันต่อไปนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้ก็เดี๋ยวพักไว้แค่นี้นะคะ ในส่วนของการทำเทมเพลตนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ